สูตรใหม่หมูกรอบสายชิล หมูกรอบสูตรลัดที่เด็ดสำหรับสายชิล ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องตาก ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องทอดให้น้ำมันกระเด็น ทำเองได้ง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเพียงเครื่องเดียว ผลลัพธ์ที่ได้ หนังฟู กรอบ สวย เนื้อหมูยังนุ่มชุ่มฉ่ำ ทานกับน้ำจิ้มพริกเกลือแซ่บๆ เคล็ดลับทั้งหมดนี้คืออะไร ไว้รอดูค่ะ เพื่อติดตามเทคนิคการทำอาหารง่ายๆและดูดีในคลิปถัดไป ฝากกด subscribe กดติดตาม อุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ ด้วยนะคะ สูตรขั้นตอนเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ อิ๋มสรุปไว้ให้อีกทีท้ายคลิปนะคะ ขั้นแรกมาเตรียมหมูสามชั้นกันค่ะ วิธีเลือกหมูสามชั้นควรเลือกเนื้อส่วนพื้นท้องนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะนุ่มดีแล้วก็มีชั้นไขมันที่ทอดออกมาแล้วสวยแล้วก็ไม่กระด้างค่ะ สามชั้นที่เลือกควรมีสัดส่วนของเนื้อต่อไขมันประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เพื่อที่ว่าหนังจะยังสามารถฟูกรอบอยู่แล้วก็มีส่วนของเนื้อนุ่มๆให้ทานค่ะ วิธีบั้งหมูสามชั้นเราจะผ่าลงไปถึงแค่ส่วนของชั้นไขมันนะคะ เว้นส่วนของเนื้อหมูเอาไว้ บั้งเป็นชิ้นพอดีคำอย่างนี้เอาไว้เลยค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่ายดี ขั้นตอนต่อมานะคะ ใช้เกลือโรยให้ทั่วทั้งส่วนของหนังแล้วก็ส่วนของเนื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเกลือแกงที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าความเค็มจะได้ไม่เข้าไปในเนื้อหมูมากนัก แต่ว่าถ้าใครใช้เกลือป่นนะคะ ควรลดปริมาณลงนะจ๊ะ ระวังเรื่องความเค็มด้วยจ้า ต่อมาเราใช้ภาชนะที่เป็นแก้วหรือกระเบื้องนะคะ เทน้ำส้มสายชูลงไป เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการกัดกร่อน เทลงไปกะปริมาณให้ท่วมชั้นของไขมันก็พอค่ะ จากนั้นก็วางหนังหมูนะคะ ลงไปแช่ได้เลย น้ำส้มสายชูจะช่วยให้สีเหลืองสวยแล้วก็ไล่ความชื้นออกไปค่ะ หนังจะได้ฟูกรอบอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหมูกรอบจะเปรี้ยวนะคะ เพราะว่ารสเปรี้ยวจะระเหยไปตอนที่โดนความร้อนค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะพอครบเวลาแล้วจากนั้นก็คีบขึ้นมาสะเด็ดน้ำส้มสายชูค่ะ สูตรนี้ชิลมากๆ ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องตากนะคะ โยนเข้าหม้อทอดไปเลยค่ะ กรอบชัวร์ เราจะอบเพื่อไล่ความชื้นก่อนนะคะ ใช้ไฟต่ำๆแค่ แปดสิบ องศาเวลา หกสิบ นาที แล้วก็ไปดูซีรีส์รอได้เลยค่ะ พอครบเวลาดูจบ หนึ่ง อี พี พอดีเรามากลับด้านส่วนของเนื้อหมูกันค่ะ เอาส่วนของเนื้อหมูขึ้นมานะคะ คราวนี้เราจะทำให้เนื้อหมูสุกค่ะ อบต่อใช้ไฟแรง สองร้อย องศา สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าหมูสามชั้นของใครชิ้นบางกว่านี้นะคะ ปรับลดเวลาลงนะ เนื้อจะได้ไม่แห้งแข็งค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีเนื้อหมูก็จะเหลืองสวยแล้วก็เริ่มมีน้ำมันออกมาจากสามชั้นนะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านเอาด้านหนังขึ้นมาอบรอบสุดท้าย ไฟ สองร้อย องศาเหมือนเดิมเวลา สิบห้า นาทีค่ะ รอบนี้เราจะทำให้หนังฟูกรอบพร้อมทานเลยจ้า เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าจะกรอบน่ากินแค่ไหน ระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเกลือกันค่ะ ใส่เกลือลงไปตามด้วยกระเทียม แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสีเขียวนะคะ สวยดีค่ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย จากนั้นก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อมาใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บค่ะ ตำให้น้ำตาลละลายนะคะ พอละลายเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็บีบมะนาวสดลงไปเลยค่ะ ใช้มะนาวสดนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็ลองชิมดูนะคะ หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด ปรับตามใจชอบได้เลย ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วมาดูหมูกรอบแล้วต่อเลยดีกว่าค่ะ ว้าว กรอบฟูสวยมาก และนี่ก็คือน้ำมันหมูที่ได้ออกมาจากหมูสามชั้นค่ะ เยอะมาก หมูกรอบสายชิลไม่ต้มไม่ตากไม่จิ้ม สูตรลัดสูตรนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือหมูกรอบๆฟูๆนะคะ อิมจะสรุปวิธีให้อีกทีนะคะ ห้า ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง บั้งทาเกลือ ขั้นตอนที่สอง แช่น้ำส้มสายชู สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สาม อบรอบที่หนึ่ง เอาด้านหนังขึ้นค่ะ อบ แปดสิบ องศา เป็นเวลา หกสิบ นาที ขั้นตอนที่สี่ อบรอบที่สอง เอาด้านเนื้อขึ้น สองร้อย องศา สิบห้า นาที ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ห้าค่ะ อบรอบที่สาม เอาด้านหนังขึ้น สองร้อย องศา สิบห้า นาที แค่นี้เอง ง่ายๆเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ นอกจากเมนูหมูกรอบ เพื่อนๆชอบเอาหม้อทอดไร้น้ำมันไปทำเมนูอะไรบ้าง หรือว่าอยากให้อุ๋มอิ๋มทำเมนูไหน ถ้ามีทริคดีๆจะได้มาบอกกันอีกทีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้แชร์สูตรเก็บไว้ได้เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Umim is Happy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยค่ะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีเทคนิคดีๆแบบนี้อีกค่ะวันนี้ขอตัวไปกินหมูกรอบสายชิลก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า